เด็กผู้ชายนะ เด็กผู้ชายน่ารัก
ตึงโป๊ะตึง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 ตึง
ปากเด่นมาก
ตึง
นี่ของอะไรนี่ของอะไร
รั่ว เก็บมือ ลีดเชิด เคารพ รั่ว
หัวเด่นมากเลยลูก
เก็บมือ สเต็ปมือพร้อม 3 4 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3เก็บมือ ม้าสาศาสตร์พร้อม 3 4
หน้าเหมือนฝรั่ง
ดีงามสมนามลมกลาง ก่อนหาชีวิตเราชาวโลกฟ้า เกียรติงามแพรวพราวเด่นเป็นขวัญตาชื่อลือชาสารสารวิเทศลมกล่าว เรากล่าวย้ำใส่จิตคิดดีงาม เรากล่าวตามสร้างฐานการศึกษา ลมกล่าวเสริมสร้างต่อคนพัฒนา ลมกล่าวให้ศรัทธาคงไทยตน เก็บมือ สู้ซาพร้อม 3 4สู้ซา สู้ซาสู้สู้ซาซาปะทังกาปะทังกี้สู้สู้ซีซีปะทังกี้ปะทังกาชมพูสู้ซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซา สู้ซ สู้ ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปาทังกาปาทังกีสู้สู้ซีซีปาทังกีปาทังกาชมพูสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
ลูกนี้ซื้อกิฟต์สีผมมันเน็ตเดือน
เก็บมือ น่ารักพร้อม สามสี่
จริงๆมัน90มันต่อมัน
น่ารักค่ะ น่ารัก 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 ชมพูน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น ชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
ดูผู้ชายผู้ชาย
ชมพูน่ารัก
เหมือนกังนำเลย
คึกคักเวลาลงเล่น ชมพูใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เก็บมือ
ดุเหลือเกิน
กิ่งกระเด้งพร้อม สามสี่กิ่งกระเด้ง ชมพูสีเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งชมพูสีเก่งสีเก่งสีเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง ชมพูสีเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งชมพูสีเก่งสีเก่งสีเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป เก็บมือ ชนะอีกแล้วพร้อม สามสี่ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วใส่แจ๋วงดงามสีอื่นไม่กล้าติดตาม ไม่มีใครกล้าเข้ามาลาวีชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วใจแจ๋วงดงามสีอื่นไม่กล้าติดตาม ไม่มีใครกล้าเข้ามาลาวี
จะร่วงวะ
เก็บมือ เคลียร์
เฮ้ยสีเล็บใหม่สวยนะ เพราะว่าโดนไอ้นี่เมื่อคืน นี่เดี๋ยวไปซื้อมาทำเหมือนกัน แต่กะว่าจะสี แต่ว่าตอนทำผมสีม่วงอะเกิดมาสีชมพูอะ เหลือเหลือเลย
เคลียร์ตืด